สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของ ARMdotexe กับเกม SD Gundam Battle Alliance คลิป Full Armor Unicorn Gundam Gameplay นะครับ มาในครั้งนี้เราก็จะเอา Mobile Suit ที่มีการพัฒนาต่อยอดมาจาก Mobile Suit ตัวเก่า ออกมาโชว์ให้ได้เห็นกันนะครับ ก็คือ Full Armor นั่นเอง Full Armor Unicorn Gundam เป็นสาย shooter นะครับ รหัสของเครื่องเนี่ยคือ RX0 นะ เป็นหุ่นของซีรีส์ Mobile Suit Gundam Unicorn นักบินที่ขับเนี่ยชื่อบานาชลิง สิ่งที่ทำให้ Mobile Suit เครื่องนี้โดดเด่นก็คือ Laplace Program NTD System Psycho Frame Luminous Crystal Body ซึ่งข้อมูลของส่วนที่กล่าวมาทั้งหมดนี้เนี่ย สามารถรับฟังรายละเอียดได้จากคลิปของ Unicorn Gundam Gameplay ที่ช่องของเราได้เคยอัปโหลดเอาไว้เลยนะครับ แต่ในส่วนที่เพิ่มเติมเข้ามาเนี่ยก็คืออาวุธกับ Large Booster ท่อ booster ขนาดใหญ่จำนวน 2 ท่อ ที่เกิดจากการผสมผสานระหว่างแท้งเก็บพลังงานกับ thruster ทำให้อุปกรณ์เสริมที่ติดตั้งเข้ากับตัวหุ่นเนี่ยไม่ส่งผลต่อการเคลื่อนไหวและความคล่องตัวเลย ในส่วนของอาวุธสำคัญที่ถูกนำมาใช้ในเกมเนี่ย ก็จะมีการโจมตีระยะประชิดเนี่ย เขาจะไม่ใช้ beam saber นะครับ เขาจะเป็นการโจมตีธรรมดาเลยก็คือใช้โล่ทุบใช้หมัดต่อยเอาเลยนะครับ ส่วนปืนที่เป็นปืนหลักเนี่ยคือ Beam Gatling Gun ปืนกลที่ยิงด้วยอนุภาคบีม ติดตั้งบริเวณด้านล่างของโล่ทั้ง 3 อันที่ติดอยู่กับตัวหุ่นนะครับ แล้วก็ missile launcher 3ลำกล้องเนี่ย ชื่อเรียกอย่างเป็นทางการของมันก็คือ Anti-Ship Missile Launcher เครื่องยิง missile 3ลำกล้องสำหรับต่อต้านอากาศยาน เป็นอาวุธแบบเดียวกันที่ใช้กับ Star Jegan ที่เป็นหุ่นในซีรีส์นี้เหมือนกัน Hyper Bazooka ติดตั้งอยู่ที่บริเวณ backpack ที่เสริมเข้ามาจำนวน 2 กระบอก ปกติเนี่ยยูนิคอร์นเขาจะพก Hyper Bazooka แค่กระบอกเดียวนะ แต่ว่าพอเป็น Full Armor เนี่ยเขาติดตั้งเพิ่มมาเป็น 2 กระบอก พร้อมกับ Grenade Rack ที่ติดตั้งอยู่บริเวณใกล้เคียงกับ Anti-Ship Missile Launcher ด้วยนะครับ ก็คือเนี่ยไอที่มันเป็นจรวดเล็กๆ 3 อันเนี่ย จริงๆมันคือเป็นระเบิดมือนะครับ แต่ว่าเขานำมาติดตั้งแล้วก็ใช้เป็นการยิงแทนเหมือนกับการยิงเหมือนเครื่องยิงลูกระเบิดอะครับ ส่วนถ้า SPA เนี่ย เราจะเห็นนะครับว่าเขาจะบอกว่าเนี่ย พอระดมยิงอาวุธเสร็จปุ๊บ จะเข้าสู่สภาวะพลังตื่น ซึ่งปกติก็น่าจะเรียกว่า Awaken นะครับทำให้ Mobile Suit ตัวเนี้ย เหมือนกับแบบมีอุปกรณ์เพิ่ม มีอาวุธเพิ่มเปลี่ยน โอเค ในส่วนของข้อมูลก็ หลักๆก็คือไปดูที่คลิปของ Unicorn Gundam Gameplay นะครับ คราวนี้เราก็จะมาโชว์กันว่า Full Armor Unicorn Gundam เนี่ย สามารถทำอะไรได้บ้างเนาะ ภารกิจในครั้งนี้นะครับ จะใช้เป็นภารกิจของตัวเกม SD Gundam Battle Alliance เลยนะ ต่อจากครั้งที่แล้ว ครั้งที่แล้วเนี่ยเราใช้ภารกิจ EX01 ครั้งนี้เราจะใช้เป็น EX02 นะครับ และระดับก็เหมือนเดิมยากให้เหมาะสมกับความสามารถของยูนิต ที่จะเอามาโชว์นะ หวังว่าจะ ไม่เขินล้มครั้งแรกเหมือนรอบที่แล้วเนาะ ส่วน Wingman 2คนที่จะพาไปด้วยในครั้งนี้เนี่ย ทางฝั่งซ้ายก็คือ Riddy Marcinus ที่ขับแบนชีนอนซึ่งมาจากซีรีส์เดียวกันนะครับ ก็คือ Mobile Suit Gundam Unicorn ส่วนทางขวามือเนี่ยคือโจนาบาสตาที่ขับ Narrative Gundam C-Pax นะครับ มาจากซีรีส์ Mobile Suit Gundam Narrative เอาละครับ ถึงเวลาที่เราจะมาโชว์ตัวกันแล้ว ความพิเศษของ Full Armor Unicorn Gundam เนี่ย เป็นสิ่งที่ ผู้เล่นหลายๆคนเนี่ยอาจจะ มีความต้องการที่อยากจะได้ติดไว้กับ
コンガンダム 2 号機
Mobile Suit ตัวอื่นเลยนะครับ
バンシーノル。解体封印されたんじゃなかったのか。
เพราะฉะนั้นในระหว่างการเล่นนี้เราก็จะมาโชว์ความลับของ
そうされて当然の存在なんだろうな。
Full Armor Unicorn กัน
だがまだこの世界でやることがあるんだ。
ที่เป็นสายที่ค่อนข้างจะแบบโดดเด่นมากๆเลยสำหรับเกมนี้ โจมตีประชิดนะครับ2ฮิตเนี่ยครับ เอาโล่ทุบนะครับ แค่2ฮิต1 1 2นะครับ1 2โจมตีประชิดพิเศษนะครับ พุ่งเข้าไปกระแทกศัตรูฮิตเดียวเลยครับ ก็จะโจมตีธรรมดา2ฮิต แล้วก็ประชิดพิเศษ1เนาะ ก็จะได้3ฮิตนะครับเนี่ย1 2 3 โอเค คราวนี้ก็เป็นส่วนของการฟันกวาดเนาะ ฟันกวาดเนี่ยเอาโล่มาปาดรอบตัวนะครับ ก็ระยะก็มาตรฐานทั่วไป ส่วน อาวุธยิงหลักที่เป็น Gatling Beam Gatling Gun เนี่ย ยิงออกไป 24 ฮิตนะครับ มีกระสุนทั้งหมด 2 เซต ให้ยิงทีละเซตก็พอนะ ยิงเซตหนึ่งได้คือ 24 ฮิตแล้ว อาวุธรองหนึ่งที่เป็น Missile Launcher ก็ยิงได้หลายเป้าหมายนะครับ 6 ฮิต เมื่อกี้นี้ 2 เป้าหมาย 6 ฮิตนะ ส่วนอาวุธรอง 2 เนี่ยคือ Hyper Bazooka ก็ยิง 2 ฮิตนะครับ ความแรงก็ถือว่าโอเคเลย ด่านนี้เหมือนจะแบบมาเจอกับพวก ซีรีส์ของ Iron Blood นะ แต่ก็มี Double O แซมมาด้วยนะครับ เนี่ยเราก็ ใช้วิธีแบบนี้ก็ได้ครับ เกจทักษะนี่เก็บเรื่อยๆเลยนะเนี่ยผมจะใช้วิธีแบบ ยิงปืนกล แล้วก็ต่อด้วยจรวดที่เป็นรองหนึ่งนะครับ แล้วปกติก็จะลองสองต่อ เอาละเราก็ได้เวลาที่จะมาโชว์ SPA กันแล้วนะครับ SPA คือการระดมยิงเนาะ เดี๋ยวผมจะยิงให้หมดก่อนนะครับ เพราะว่า พวกที่แบบ บอกว่าที่คำอธิบายคือการเสริมแกร่งอาวุธเนี่ย มันหมายถึงการที่อาวุธเซตของเราเนี่ยจะเปลี่ยนไปทั้งหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราควรจะใช้กระสุนจากเซตเก่าให้หมดก่อน แล้วเราค่อยใช้ท่าไม้ตายนะ นี่คือ Special Attack ของ Full Armor Unicorn ครับ และมันก็คือความลับ ที่ถูกซ่อนเอาไว้ด้วย สังเกตดูดีๆนะครับ ทางด้านมุมซ้ายล่างของหน้าจอเนี่ย เราจะเห็นว่าสายของตัว unit เนี่ยได้เปลี่ยนไปแล้วครับ ตอนนี้เขากลายเป็นสายสู้ระยะประชิดไปแล้วนะครับ จากตอนแรกเนี่ยที่เป็น สาย shooter ตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็นสายยิง fighter ไปแล้วนะ และนั่นก็เลยทำให้เป็นความโดดเด่นที่พิเศษมากๆของ Full Armor Unicorn เลย เพราะเขาสามารถเล่นได้ถึง2สายในตัวเดียวเลยนะครับ ดัดแปลงและเปลี่ยนแปลงได้ ถ้าการโจมตีก็เปลี่ยนไปด้วยครับ แล้วเวลาที่เราใช้ skill ที่เป็น low action เนี่ย ถ้าเราใช้ในสายตอนที่เรา awaken แล้วเนี่ย มันจะกลายเป็นว่า skill low action ของเรากลายเป็นสายสีแดงครับ โดนตีแล้วก็ไม่กระตุก ถ้าเราใช้ในสายสีเขียว มันก็จะเท่ากับเราเนี่ย เพิ่มกระสุนในการต่อสู้ แต่ถ้าเราเก็บมาใช้กับสายสีแดง ก็คือมีไว้เพื่อการ ต่อสู้กับศัตรูในระยะประชิดในกรณีที่ศัตรูเข้าถึงตัวได้ ผมจะ ยิงกระหน่ำกระสุนหมดนะ แล้วผมก็จะใช้ เนี่ยครับ ก็จะเป็นการเพิ่มกระสุนปกติเวลาที่เราอยู่ในร่าง Full Armor แต่ถ้าเราอยู่ในช่วง Awaken ไปแล้วเนี่ย เราก็สามารถ กดใช้ skill อีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะเปลี่ยนสาย ของตัวเองแล้วก็เปลี่ยน Low Action ของตัวเองให้กลายเป็นอีกแบบ ใช้ SPA นะครับ นี่คือความลับที่ทำให้ Full Armor Unicorn Gundam เนี่ยสามารถสู้ได้ทั้งการต่อสู้ระยะไกลและระยะใกล้เลยนะ เนี่ยผมเปลี่ยน Low Action แล้วเห็นไหมครับ เราจะสามารถโจมตีได้โดยที่ไม่กระตุก อันนี้คือผมสู้อยู่คนเดียวเลยเนี่ยเพื่อนล้มไปหมดแล้วเนี่ย พักเพิ่ม booster หน่อยนะ เพราะว่าผมไปดึงแบบเพื่อนที่เขายัง ความสนิทไม่ค่อยเยอะมานะก็เลยจะเดือดร้อนหน่อยครับด้านความเก่ง ของ AI จะทำให้เขาล้มง่ายหน่อย ปืนกลยิง10พิษนะครับแล้วก็ท่าที่2ลอง1เนี่ยจะเป็นพุ่งเข้าไปต่อย2พิษ ท่าลอง2เนี่ยเป็นท่าที่สามารถดึงศัตรูเข้ามาโจมตีได้นะดึงศัตรูเข้ามาโจมตีระยะใกล้ได้ เนี่ยเราจะสามารถ ดูดศัตรูมาพร้อมกับตัดเบรกแล้วก็ทุบ5ฮิต คอมโบลอง1ต่อย2กลายเป็นสายสู้ระยะประชิดไปแล้วนะ โดนต่อยแบบไม่ยั้ง ก่อนใจเย็นใจเย็น โอ้ย ใจเย็นนะใจเย็น เอ้า เดี๋ยว ต้องคอยรักษาไว้ก่อน โอเค เหลืออีกตัวหนึ่งเราก็จะพยายามทำให้ศัตรูเนี่ยติดเบรกก่อนนะแล้วเราค่อยไปช่วยเพื่อน หรือไม่ก็ถ้าศัตรูบินติดแบบนี้เราก็มาแอบเนียนโอ้โหไม่น่าได้ เนียนไม่น่าได้เลย เท่ากับเราจะมี low action ให้ใช้ถึง2แบบเลยนะครับกับ Full Armor Unicorn Gundam เป็นความลับที่แบบโดดเด่นมากเลยของ หุ่นตัวนี้ ซึ่งทำให้มันแบบเป็นสิ่งที่ผมชอบมากเลยนะ ผมว่าเราต้องสู้ให้อีกฝ่ายหนึ่งล้มก่อนให้มันเข้าแบบเวฟต่อไปก่อนแล้วเดี๋ยวผมค่อย ไปเริ่มชุบเพื่อนนะครับเราก็ใช้กระสุนให้หมด แล้วก็ใช้ SPA นะครับ แต่ถ้าเราเจอกับพวก MA เนี่ยเราก็สามารถที่จะแบบไม่ต้องใช้ SPA เพื่อที่จะใช้ low action ในการกระหน่ำ damage ยิงแต่ถ้าเราเจอพวกหุ่นที่เป็นตัวเล็กสู้ระยะประชิดเนี่ยเราก็สามารถใช้ท่าไม้ตายเนี่ยเปลี่ยนสายตัวเองให้กลายเป็นสายสู้ระยะประชิดแล้วใช้ low action เพื่อที่จะทำให้ตัวเราเนี่ยไม่กระตุกและสามารถสู้ได้อย่างต่อเนื่องได้ ประยุกต์ใช้ตามสถานการณ์ที่เจอ ตัดเบรกดีด้วยครับแล้วก็ต่อยแรงด้วย โล่ยิงได้2เซตเหมือนกัน เรียบร้อย จัดศัตรูจนล้มแล้วเราก็ค่อยไปชุบเพื่อน อันนี้คือสู้คนเดียวเลยนะครับ เลเวล90แล้วแต่เพื่อนล้ม2คนสู้กับศัตรูด้วยตัวคนเดียวในด่าน EX02 นะ พอชุบเพื่อนมาผมก็จะฮีลให้เพื่อนหน่อยนะจะได้เพื่อนเลือดเต็ม แล้วก็ไปบวกในขั้นตอนต่อไปเลย นะครับสามารถใช้ท่าพุ่งท่า ลอง2เนี่ยเพื่อดึงศัตรูแล้วก็ตัดเบรก พอ เรากลับมาเป็นร่าง Full Armor แล้วก็กระหน่ำกระสุนยิงศัตรู นะครับเขาจะติดเบรกเร็วมากเลยนะ เพราะว่าอาวุธเขาเนี่ยเน้นความแรงเป็นหลักนะครับก็เลยทำให้ศัตรูเนี่ยติดเบรกเร็วมาก missile ก็เป็นหลายเป้าหมาย Hyper Bazooka ก็ทำให้ติดเบรกเร็ว แล้วก็เขาจะเป็นหุ่นที่เก็บ เกจ SPA เนี่ยค่อนข้างเร็วเลยนะเนี่ยครับเกจ SPA คือแปลงร่างกลับมาเป็นร่างเก่านี่แป๊บเดียวก็จะเต็มนะ เราก็ใช้วิธีนะครับเป็นการ combo ยิงกระสุนให้หมด เสร็จแล้วก็ใช้ SPA ใช้ SPA แล้วก็ทำการเปลี่ยน low action ใช้ low action ให้กลายเป็นสายระยะประชิด โอ้ยเดี๋ยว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 ฮิวเพื่อนก่อนใจเย็น เดกิเลสจิเลียเนี่ยเขามีท่า ที่แบบ ดึงให้เราเข้าไปหา แต่เราก็ต้องดื้อพยายามรักษาให้เพื่อนก่อน เนี่ยแล้วเราก็พอรักษาเสร็จเราก็เข้าไปสู้ต่อระยะประชิดได้เลยนะครับ ต่อยแล้วก็ combo ลอง1ลอง2ดึงกลับเข้ามาเขาก็จะติดเบรกแล้ว ทุบทั้งหมด5ฮิตแล้ว dash ออกข้างนะครับก็จะเป็นการทำ damage ที่ ต่อเนื่องไปเรื่อยๆเลย นะครับ combo ลอง1ลอง2นี่ก็แบบ มากพอที่จะตัดเบรกศัตรูได้แล้วอ่ะ พอมีจังหวะก็ฮิวเพื่อน combo ด้วยลองหนึ่ง อ้าวหันไปหาตัวธรรมดาเฉยเลย ยิงธรรมดา ลองหนึ่งลองสองเป็น combo ต่อเนื่องกัน นี่แหละครับคือไพ่ตายของยูนิคอร์น Full Armor นะที่เป็นตัว Full Armor Unicorn เก็บเกจ SPA เร็วเปลี่ยนสายในการต่อสู้ได้ เนี่ยเวลายิง Beam Gatling อ่ะมันจะทำให้เราเนี่ย สามารถลด cooldown ของเกจ SPA ได้ดีมากๆเลย กระหน่ำกระสุนก่อนที่จะใช้ SPA นะครับ เราก็อัดกระสุนให้เต็มที่ก่อน จัดให้หมดแม็กไปเลยครับแล้วค่อย ต่อเนื่องต่อไป เนี่ยดึงเข้ามาเห็นไหมครับ เมื่อกี้เกตนี่แบบ เกตเบรกศัตรูนี่คือหายไปเลยอ่ะ เราก็พอได้ถึงขีดปุ๊บเราก็ใช้เปลี่ยนสายให้กลายเป็นสายสู้ระยะประชิด ดึงเข้ามาแล้วต่อยต่อ ปรับเปลี่ยนการเล่นตามสถานการณ์ได้อย่างง่ายดายนี่ครับร่าง Awaken Psycho Frame เขาจะเปลี่ยนกลายเป็นสีฟ้านะครับเนี่ย จากปกติ Psycho Frame ของ ยูนิคอร์นเนี่ยจะเป็นสีแดง แต่ว่าถ้า Awaken ระเบิดพลังตื่นแล้วเนี่ย เขาจะกลายเป็นสีฟ้า แล้วก็ควบคุมได้เนี่ย โล่ก็จะแบบควบคุมด้วยมือ แบบใช้พลังจิตควบคุมเป็นหลัก นี่แหละครับคือความลับและความโดดเด่นของ Full Armor Unicorn เพราะเขาสามารถ change สายได้นะ เปลี่ยนจากสาย shooter กลายเป็น Infighter ไปเลย แล้วก็ยังทำให้การที่เราเป็น Infighter โดยที่เริ่มต้นมาเราเป็น shooter เนี่ยทำให้เราพกอุปกรณ์รักษามาถึง 5 ชิ้นเลย เป็นสายสู้ระยะประชิดที่มีอุปกรณ์ติดอยู่ 5 ชิ้นนะครับ แบบสบายๆไปเลยอะรักษากันแบบสบายๆ โอเค รอบนี้เราก็จะมาไปด่านแบบพื้นฐานพื้นฐานบ้างเนาะไปนักล่าเทวทูตนะครับ ระดับคือเป็นภารกิจจริงเนาะของซีรีส์ Mobile Suit Gundam Iron Blood Orphan เลเวลที่แนะนำเนี่ยคือ 62 นะ แต่ว่าผมจะเล่นปกติยากเนี่ย 62 นะครับ แต่ปกติเนี่ยมันจะแค่ 21 นะครับ สมาชิกก็กลุ่มเดิมวงเดิมเลย เพื่อโชว์ basic พื้นฐานของ Full Armor Unicorn Gundam อีกครั้งหนึ่งนะครับ
あ の鳥の迎撃ポイントは決まったの？
クリウスを狙うなら必ずここを通るはずだ。この谷で奴を迎え撃つ。
เป็นหุ่นที่เก็บ
必ず止める。
เกรด SPA ได้ไวจากการใช้
ニコンガンダム2号機
Gatling Beam ยิง
解体
เพราะว่าฮิตเนี่ยจะสูง
封印されたんじゃなかったのか。
ทำให้ปั่น combo ได้สูง
そうされて当然の存在なんだろ
แล้วก็เก็บท่าไม้ตายเร็ว พอเป็นท่าไม้ตายปุ๊บ
う。
เราก็ถ้าเจอศัตรูที่เป็นตัวเล็กสู้ระยะประชิด
まだこの世界でやることがあるんだ。
มีเกรดเบรกเราก็เปลี่ยนร่างให้กลายเป็นร่าง Awaken นะครับ ใช้ SPA แต่ถ้าเราเจอศัตรูตัวใหญ่เราก็สามารถใช้เป็น
みんなが戻ってきてる。橋本の進行が早い。
ร่าง Full Armor ธรรมดาที่เป็นสาย shooter เนี่ยยิงกระหน่ำกระสุนเอา
これじゃあ歴史にまた狂いが出ちゃう。全速力で追って、小隊長。2番隊
นะครับถ้าเจอพวกตัวใหญ่เนี่ยเราก็กระหน่ำกระสุนแทน
モビルアーマーの足を止めてください。
เพราะว่า
やってやろうじゃねえか。
Missile Launcher ที่เขายิงเนี่ยเขาจะล็อกหลายเป้านะทำให้ทำ
頼りにしてるよ、隊長。
damage ศัตรูได้เยอะ
小隊長さんもマッハで追って。
ブレイクミッションでは見るだけだったけど、これがハシュマル。
พยายามยิงกระสุนทีละอย่างก็พอนะครับของตัวเนี้ย
無神秘にこんな機動性が。
เพราะว่ากระสุนเขารีช้าเนาะ
ユノ、聞こえるか？友人たちが警告を爆発する仕掛けをしてる。2番隊を中心にその時間を稼いでくれ。
นี่ มาสิ
オラオラとした。決まっていくぞ。
<laughs> ตัว ทุบแต่ฮัชมาอย่างเดียว
え？
พวกพูมานี่ไม่สนใจแล้ว
これぞ正義の一撃。
อีโอคูจัน น่าจะเป็นคนที่ถูก
なんでそっちから？進路が変わっちゃう。
เกลียดมากที่สุดในซีรีส์ไอออนบัตแล้วมั้ง
そうだ、あのご当主様もいたんだった。
ศัตรูอยู่ไกลๆแล้วก็กราดปืนกลไป
よく様め、バカは死んでも治らない。
อยู่ใกล้ๆก็ทุบแล้วคอมโบ
団長、モビルアーマーが進路変更。
なんだと。
มีรี2ครั้งนะครับ
余計な砲撃で南東へ移動中です。
โจมตีประชิดปกติ2ครั้ง
農業プラントが
ใช่ๆ มันต้องสรุปด้วยนะครับ
今さら迎撃。
ตีปกติ2ครั้ง
この先が農業プラントね。
ทุบเรียบร้อย พูม่าแตกแล้ว1ตัว
三日月君は？
今向かってる。
แล้วก็ประชิดพิเศษ
鳥が見えるよ。
ミカ、
1 ฮิต
アキヒロも行かせる。
ประชิดพิเศษเปรี้ยง
そこは死だ。
わかった。
เอาไหล่พุ่งชน1ฮิตนะครับ ฟันกวาดก็เป็นเอา
バルバトス？
โล่เนี่ยปาด แล้วก็
まさか機能不全？
ยิงปืนกลธรรมดา ยิงทีละเซต
おい、ミカ。
เซตหนึ่งเนี่ยจะได้หลายฮิตเลยครับ
でもあの鳥を見てから。
ถ้าโดนเต็มๆนะ เดี๋ยวผมจะ
仕方がねえ。俺がおとりになる。
รอเอาตัวเล็กมานะครับ แล้วเราจะยิงเต็มๆใส่ เนี่ยเห็นไหมครับ ขนาดโดนไม่เต็มเนี่ยก็16ฮิตเข้าไปแล้วครับ ทำให้เกรด SPA เนี่ยเร็วมาก
団長さん、
แล้วก็ missile launcher สามลำกล้องที่เป็น
不死を機 能停止。ガンダムフレーム以外で援軍を出してください。
อาวุธรอง1ล็อกได้หลายเป้าหมาย เปิ้ลบาซูก้าก็เน้นความแรงนะครับ บาซูก้า2 อัน
そっちはダメ。チャドさんのランドマンロディ、注意を引きつけて。
คราวนี้ในช็อตสุดท้ายเดี๋ยวเราก็จะโชว์
痛そう。
เรา รอบนี้เรามาเจอกับ
これなら。
ฮัชมาที่เป็น MA เนี่ย เพราะฉะนั้นผมจะไม่ใช้
チャドさんお手柄です。モビルアーマーの作戦ルートへの誘導に成功。
SPA นะครับเพราะว่าการใช้ SPA เนี่ยจะเปลี่ยนให้เรากลายเป็นการสู้ระยะประชิดแล้วมันจะทำให้เราเนี่ยลำบากโดยไม่
でも想定より足が速い。爆破は間に合わないよ。
シノのフラウロスを使う。
จำเป็นเนาะ เนี่ยเอาปืนกลยิงจากระยะไกลเอาเลย
プラウロスってガンダムフレームでしょ。
ไฮเปอร์บาซูก้ายิงด้วยกระหน่ำไป
近づいたらまた。電磁投射砲、
ไม่โดนเลย
いわゆるレールガン装備の射撃特化機体だよ。
อีกหนึ่งตัวสายหนา
近づかずに攻撃できるってわけ。ガンキャノンの強烈なやつってことね。
おまけを分断した後は。
มีกล่องอยู่ตามทางนะครับ
今ある総力でモビルアー
คนที่เล่นโหมด hard ก็มาเก็บได้เต็มที่ แล้วก็การสู้กับพวก MA พิเศษพวกนี้เนี่ย หรือว่าพวกตัวใหญ่ ในด่านที่เขาจะมีอุปกรณ์เสริมให้เราเนี่ย ถ้าเราไม่ลืมใช้อุปกรณ์เสริมพวกนั้นจะทำให้เราเล่นได้ง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ
ごと崖を打ち抜いた。
อย่างด่านของนักล่าเทวทูตเนี่ย
ハシュマルとプルーマの分断成功。
เขาจะมีกับระเบิดไว้ให้เรานะ ตอนที่เราสู้กับ เจ้า ฮัชมานเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ ที่พื้นเนี่ยมันจะมีกับระเบิดนะครับ
周りに落ちてるのは爆弾。
เราก็ควรจะใช้กับระเบิดพวกนี้เพื่อทำ
もともとは崖を崩すためのものだね。
damage ใส่บอสนะ จะได้ทำให้เราเนี่ยลดเลือดบอสได้มากขึ้นนะครับ
爆弾を撃って敵をまとめて吹き飛ばすの。
เนี่ยเราก็ combo เป็นการยิงธรรมดา
この先の崖崩れを乗り越えたら、
อาวุธรอง 1 แล้วก็อาวุธรอง2เป็น basic พื้นฐานนะครับ
いよいよ剣士との対決だよ。
หลบซะ
奥の崩れた崖を乗り越えて、
เนี่ยครับในสงครามเห็นไหมครับมันจะมี
小隊長。准将さんとジュリエッタさんはカシマルと交戦中。ガンダムフレームが動けない今、
ระเบิดเนี่ยเยอะมากเลย ระเบิดเนี่ยอยู่ตามจุดต่างๆเต็มไปหมดเลยนะ
私たちでやるしか。
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำ
お二人もお願いします。湿性勲章は
ยากมาก
私の手でラスタル様のもとに。
ก็คือการเนี่ยยิงระเบิดพวกนี้ให้มันไปโดนบอสนะครับ
小隊長、鉄華団が配置してくれた爆弾があるわ。
เนี่ยเราต้องพยายามเล็งหาจุดที่มันมีระเบิดแล้วก็ยิงระเบิดอัดใส่บอส
あれを撃てば爆発に巻き込めるかも。うまく近くにおびき寄せてから狙ってみて。
combo ยิงกระสุน
あとはどこまでやれるかだけど。
เนี่ยครับ
生死の通りなら
50ฮิตเข้าไปแล้ว ยิงแบบ
彼が動く。
แค่กด3ท่าแรกอ่ะ50ฮิตแล้วอ่ะ เรื่อยๆนะครับวนเวียนได้แล้วเดี๋ยวเราก็จะใช้ low action เพื่อปั่นกระสุนเพิ่มในการยิงศัตรูต่อเนื่องเนาะ เนี่ยเราก็ใช้ low action เติมกระสุนครับ ของสาย shooter อยู่แล้วเป็น skill ของสาย shooter จรวดล็อกหลายเป้าหมายเนี่ยทำให้เราได้ฮิตเยอะขึ้น
リミッターを無視して。
บวกกับ Beam Gatling Gun เนี่ยเราก็ยิ่งได้ฮิตหนักเลยครับ คือฮิตบานเลย
豊かさを求めた人間が
เราก็ทำการยิงกระหน่ำแบบไม่ยั้ง
やっぱり普通じゃない。
ไหนๆเลือดบอสก็
まずいよ。
เหลือน้อยแล้วนะเราก็ใช้ SPA
バルバドスの稼働時間も長すぎる。
เลยครับ ใช้ SPA ตอนนี้เป็นสีเขียวนะครับ
団長、モビルアーマーハシュマルの撃破を確認しました。
เป็นสาย shooter นะอย่างที่ผมบอกว่าเขาเปลี่ยนสายระหว่างการต่อสู้ได้ เนี่ยพอ Awaken เสร็จกลายเป็นสีแดงเลย ถ้าเราใช้ Low Action ในช่วงเวลาที่เราเป็นสาย
三日月意識を失ってるみたい。
Infighter ตอนนี้อยู่เนี่ยที่ Awaken เนี่ยเราก็จะได้ skill แบบเดียวกับ
戦いや再生を終わらせた力。彼は 大丈夫なの？
Low Action ของสาย Infighter นะครับ ก็คือโจมตีต่อสู้ได้โดยที่ไม่กระตุก
命に別状はないよ。命には、
แต่ถ้าเราใช้ในช่วง
だけど。
shooter ก็จะเป็นการเพิ่มกระสุนนะครับทำให้สามารถใช้ Low Action ได้ถึง 2 แบบ เป็นความพิเศษ และเป็นความลับของ Full Armor Unicorn Gundam ที่จะต้องจำไว้ให้ขึ้นใจเพื่อ ความสะดวกและการใช้งานในการเล่นนะครับ จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับ ตัวคลิป Full Armor Gundam Unicorn Gameplay เนาะ สำหรับใครที่ดูมาจนจบคลิปนะครับ ตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ย ผมก็ไม่มีอะไรจะขอแล้ว เพราะว่า คุณได้ช่วยเหลือช่องของเราอย่างเต็มที่แล้วนะครับ ใครที่ Subscribe แล้วก็ยิ่งขอบคุณอย่างยิ่งเลยนะครับ ส่วนคนที่ยังไม่ได้ Subscribe ก็ฝาก Subscribe กันไว้ด้วยเนาะแล้วก็ฝากแชร์คลิป ของ gameplay ช่องเราออกไปให้คนอื่นๆได้เห็นนะครับ ว่าเกม SD Gundam Battle Alliance เนี่ยมันสนุกแค่ไหนนะครับ คนที่เขาสนใจแต่ว่าอาจจะยังลังเลอยู่ ถ้าได้เห็นความสนุกและวิธีการเล่นเนี่ย เขาก็อาจจะ อยากจะลองมาเล่นบ้างเนาะ จะได้มีเพื่อนๆมาเล่นด้วยกันเพิ่มนะครับ ก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้าเนาะว่าผมจะเอา unit ตัวไหนมาทำการ gameplay มาทำการ Advice ให้ดูนะครับ ใช้ชีวิตให้เต็มที่เหมือนการเล่นเกม อย่าลืมทำ Diary Quest ที่ได้รับจากผู้คนรอบตัวให้เสร็จด้วยเนาะ จะได้มีความสุขทั่วๆกัน บ๊ายบายครับผม เอาไว้เจอกัน